อันนี้ เมื่อเช้าลูกค้า แจ้งเข้ามาแล้วครับว่าตัวปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยโยกไม่ไปนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราทำการ ติดตั้งแล้วนะครับผมครับทำการ test แล้วเดี๋ยวเราทำการโยกตัวนี้ดูนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าอัตราไหลมันยังไม่เพิ่มนะครับผมครับเดี๋ยวเราลองโยกดูนี่เราโยกแล้วนะครับ พอเราโยกแล้วเนี่ยอัตราไหลก็จะมาเดี๋ยวเราลองปล่อยคันโยกดูครับ อันนี้เราปล่อยคันโยกนะครับผม อันนี้เป็นอัตราไหลนะลิตรต่อนาทีโยกใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะ test แรงดันนะครับ โอเค จะเห็นว่าสักครู่เนี่ยเรา test ไปประมาณเกือบ 4,000 ปอนด์นะก็ประมาณ 260 บาร์ อัตราไหลยังคงที่อันนี้เราปล่อยลงมาครับผมเดี๋ยวเราโยกขึ้นอีกทีฮะ ก็จะเห็นว่าเขาทำงานได้นะไม่ได้มีอะไร อันนี้